สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ บ้านต้องมีใบ ออกจากบ้านแล้วหนึ่งคนต้องมีใบก่อนนะคะ ใบรับรอง เราคนตั้ง เส้นทางไปหนองนา นี่คือสถานที่ <laughs> ท่องเที่ยวใหม่อีกแห่งนะคะ กำลังปรับปรุงอยู่ ยังทำไม่เสร็จนะคะ โอ้ย มันในน้ำไหลเนอะ มันเป็นอะไร น้ำไหลผ่าน สังเกตจังขามกัน
อ๋อ เปิ้นยังมาจังขามเด้อ
ข้ามสันจัง
คนชุกหาขามกะ